ความปลอดภัยทางบกตอนเถียง
อ้าว คุณแม่เปิดไฟฉุกเฉินทำไมอะคะ
อ้าว ก็เดี๋ยวเราจะตรงไปไงจ๊ะ
แต่ว่ามันผิดกฎจราจรนะคะ
อืม ไม่ผิด ถูกแล้ว เพราะว่าใครๆเขาก็ทำกันนะ
ผิดค่ะ
ถูกลูก
ผิด
ถูก
ผิดค่ะ
ถูกนะ
คุณแม่น่ะละผิด
เราอะนั่งเฉยๆเลย อย่ามาเถียงหน้าเลยนะ
อืมคุณแม่ อย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะคุณแม่ละผิด
ถูก ถูก
อืมผิด ไม่อยากฟังแล้วคุณแม่ผิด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 
เออคุณแม่ครับ คราวนี้เห็นที่จะทำผิดกฎจราจรจริงๆอย่างที่ลูกบอกนั่นแหละครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราขับรถผ่านทางแยกถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เปิดไฟสัญญาณเลี้ยวซ้ายถ้าจะเลี้ยวขวาก็เปิดสัญญาณเลี้ยวขวาแต่ถ้าขับตรงไปไม่ต้องเปิดสัญญาณไฟใดๆทั้งสิ้นเพราะถ้าเราเปิดไฟกระพริบฉุกเฉินอาจทำให้รถที่มาจากทางอื่นเข้าใจผิดได้โดยเฉพาะรถทางซ้ายมือที่จะขับตรงข้ามแยกเหมือนกันทำให้สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ จำไว้นะครับไฟสัญญาณฉุกเฉินมีไว้สำหรับตอนรถเราจอดเสียต้องจอดทิ้งบนถนนเพื่อให้คันอื่นระวังเท่านั้นนะครับ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับน้องๆ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ จำเอาไว้นะครับน้องๆ